นับถอยหลังดิสนีย์ที่เอเชียทีคอีกไม่กี่วันเราจะได้เข้าไปรับชมกันแล้วนะคะ วันนี้เราจะมา Update โซนที่เข้าฟรี เน้นย้ำว่าเข้าฟรีนะทุกคนจะไม่เสียค่าเข้าอะไรแต่อย่างใด สามารถไปถ่ายรูปเซลฟี่เล่นๆเก๋ๆได้นะคะ ที่เอเชียทีคนะคะ ตั้งแต่วันที่ 24 มีนานี้ แล้วเนยบอกเลยว่าโซนเข้าฟรีมีตั้ง 8 โซนนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูแต่ละโซนกันนะคะ โซนรถไฟ 100 ปีดิสนีย์ อันนี้ยังไม่มีข้อมูลออกมาเป็นทางการนะคะ แต่คาดเดากันว่าจะเป็นขบวนรถไฟที่จะสามารถนั่งเข้าชมโซนต่างๆได้ ยังไงต้องรอ Update ข้อมูลกันอีกรอบหนึ่งเนอะ 2. รูปปั้นมิกกี้มินนี่สุด cutie น่ารักกุ๊กกิ๊กตะมุตะมิมากๆ อยู่ข้างหน้าทางเข้าเลยค่ะทุกคน ให้เราเซลฟี่ลงไปโซเชียลอวดเพื่อนกันได้เลย 3. Mickey Art Box ค่ะ อันนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลหลุดมาเลยนะคะ ว่ามันจะหน้าตาเป็นอะไรยังไง เดี๋ยวถ้ามียังไงก็คือ Update แน่นอนวันที่ 24 มีนานี้ 4. The Realms of Animation โซนถ่ายรูปที่เขาจะขนตัวละคร character มากมายมาให้เราได้ถ่ายรูปแชะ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 ค่ะ แต่ต้องมาลุ้นกันอีกทีว่าจะมีเรื่องอะไรบ้างนะคะ 5. Princess Promenade เล่าเรื่องราวของเจ้าหญิงต่างๆ ผ่านหนังสือนิทานบนกำแพง อันนี้ว้าวมากค่ะ เป็นอีกหนึ่งโซนที่แฟนๆ เจ้าหญิงดิสนีย์ อย่างเช่นอีฉันเป็นต้นจะต้องกรี๊ดมากแน่นอน และ 6. Star Wars Experience ค่ะ เป็นโซนของคนรัก Star Wars ที่จะขนโมเดลขนยานหุ้มเกาะเหมือนเราได้หลุดเข้าไปอยู่ในหนัง Star Wars อย่างในอย่างนั้นเลย 7. Disney Merchandise Hall ค่ะ โซนขายของที่ระลึกกระจุกกระจิกกระจุงกระแจงที่อาจจะทำให้เราล้มละลายได้ และโซนสุดท้ายโซนที่ 8 มีชื่อว่า Mickey Go Thailand Photo Spot อีกหนึ่งโซนถ่ายรูปให้เราได้ถ่ายรูปเก็บความประทับใจกันนะคะ และนี่ก็คือ 8 โซนที่เข้าฟรี ที่เนยเอามาฝากกัน ใครอยากเข้าโซนไหนบ้างพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ